คะแนนจากการโดนตัดจำเจิงคน
เลข2 ครับต่อย
ชกมือสักครู่ชก
เหรียญทอง
ชกโอ้จังหวะนี้ก็ได้มาแล้วนะคะตัวเมื่อสักครู่ขึ้นมาแล้วเป็น 11 คะแนน
อ้าวได้ครับแสงครับได้ครับ ระวังให้ดีถอยหมดเวลา
เย้ ได้ไปแล้วนะน้อง
ชัชชัย ชเว หรือโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ผู้ทำให้ทีมประเทศไทยก้าวสู่อันดับท็อป 10 ของโลก ผลงานของโค้ชเชทำให้ประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 5 สมัยจำนวน 6 เหรียญ และสร้างเหรียญทั้งหมดทุกการแข่งขันจำนวน 77 เหรียญ โค้ชเชสร้างแชมป์โลก 4 คน รังสิยานิสัยสม ชัชวาลขาวละออ ชนาทิพย์ซ้อนขำ พานิพักษ์วงพัฒนกิจ โค้ชเชใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมานานจนมีความผูกพันต่อประเทศไทยและลูกศิษย์ มีหลายประเทศมาทาบทามให้ไปเป็นผู้ฝึกสอนด้วยค่าตอบแทนที่สูงกว่าแต่โค้ชเชก็ปฏิเสธเพราะทำใจไม่ได้ที่จะฝึกให้ชาวต่างชาติมาห้ำหั่นกับลูกศิษย์ของตน โค้ชเชยังได้ร่วมกับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.สอนผู้หญิงให้รู้จักการป้องกันตัวเพื่อลดความสูญเสียจากความรุนแรง ตลอดเวลาที่อยู่ในประเทศไทยโค้ชเชได้รับการสนับสนุนให้ได้รับสัญชาติไทยเพราะเป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปทั่วโลก 19 ตุลาคม 2565 โค้ชเชได้รับพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยโดยใช้ชื่อว่านายชัชชัย ชเว แปลว่าชัยชนะที่มั่นคง
รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับ
ชาวไทยทั้งประเทศขอกล่าวคำว่าขอบคุณจากใจและยินดีต้อนรับผู้ที่เป็นเสมือนญาติคนหนึ่งของคนไทย ชัชชัย ชเว ผู้เสียสละเพื่อสังคม